สุภโชค ลุ้นลงต่อเนื่องเจลีกเตรียมดวลอิเนสตาซัปโปโรเปิดบ้านรับโกเบ ถ้าชนะโอกาสรอดสูงจัดด้านเปโตรวิชเน้นย้ำจัดเกมลุกใส่เต็มสูตร 3 แต้มเท่านั้น สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยกับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มในเรื่องราวของทีมฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรและน้องเช็คสุภโชคสารชาติกันหน่อย ต้องบอกว่าเจลีกสุดสัปดาห์นี้น่าสนใจอย่างมากนะครับ แต่ช่วงแรกของคลิปนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับ channel ต้องซุยกันก่อนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมต้องภานุวัฒน์นะครับ คลิปนี้ไม่รอช้าไปเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ คลิปนี้มาจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติ และสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรกันหน่อยนะครับ ทีมชื่อดังในศึกฟุตบอลเจลีกและเป็นอีกหนึ่งทีมที่แฟนบอลชาวไทยให้ความสนใจและให้กำลังใจอย่างมากนะครับ อย่างที่ทราบเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยน้องเช็คสุภโชคนะครับได้โอกาสประเดิมสนามฟุตบอลเจลีกเป็นที่เรียบร้อยครับในเกมที่ซัปโปโรบุกชนะโชนัน 5-1 นะครับเกมนั้นน้องเช็คเนี่ยมีชื่อ 2 เกมติดต่อกัน และได้โอกาสลงเล่นในช่วงครึ่งหลังนะครับนาทีที่ 68 แล้วก็ประเดิมแอสซิสต์ได้เลย ด้วยการจ่ายให้เรียวตะอาโอกินะครับถือว่าเป็นการประเดิมเจลีกที่สวยงาม และทำให้น้องเช็คสุภโชคมีความมั่นใจมากขึ้น รวมไปถึงทำให้เขาเนี่ยมีความกระหายที่อยากจะลงสนามในฟุตบอลเจลีกมากขึ้นกว่าเดิมอีก100 เท่านะครับพอลงไปแล้วเขารู้สึกว่าตัวเองเล่นได้ ตัวเองสามารถทำแอสซิสต์ได้เนี่ยก็อยากจะลงสนามอย่างต่อเนื่องนะครับหลังจากพอจบเจลีกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยทางฝั่งของซัปโปโรก็ส่งเช็คสุภโชคเนี่ยไปลงเล่นในลีกสำรองนะครับซึ่งก็ได้ลงสนามเป็นตัวจริงแล้วก็ทำผลงานได้โอเคนะครับจากนั้นเปโตรวิชก็ติวเข้มสุภโชคอย่างหนักเลยนะครับในเรื่องของแท็กติกการเล่นต่างๆติวเข้มเรื่องของเกมรุกการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมนะครับเห็นได้ชัดสุภโชคเนี่ยลงเล่นเกมแรกเนี่ยถือว่าทำได้ตามเป้าหมายนะครับก็คือไม่เสียบอลกล้าเล่นบางจังหวะแต่ก็ยังมีหลายจังหวะที่ต้องปรับต้องแก้นะครับโดยเฉพาะการเล่นกับเพื่อนร่วมทีมแล้วก็จังหวะการเล่นเกมรับต่างๆแต่โดยรวมแล้วการพัฒนาของสุภโชคเป็นในทิศทางที่ดีนะครับซึ่งสุภโชคเนี่ยก็มุ่งมั่นตั้งใจฝึกซ้อมมากขึ้นกว่าเดิมด้วยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเพื่ออยากจะมีชื่อในทีมต่อและลุ้นลงสนามในเกมเจลีกสัปดาห์นี้เพราะเจลีกสัปดาห์นี้เนี่ยโอ้โหทางฝั่งของซัปโปโรเนี่ยจะมีดาร์บี้แมตช์นะครับด้วยการเจอกับวิเซลโกเบซึ่งดาร์บี้แมตช์คู่นี้เขาเรียกกันว่าดาร์บี้แมตช์ขนมหวานนะครับเพราะว่าสปอนเซอร์ของทั้งสองทีมเนี่ยก็ทำเกี่ยวกับขนมหวานด้วยนะครับทั้งซัปโปโรแล้วก็โกเบ เจอกันทีไรมันทุกทีนะครับ ซึ่งเกมนี้สุภโชคมีสิทธิ์ดวลกับอันเดส อิเนสตาด้วยนะครับซูเปอร์สตาร์ชาวสเปนนะพูดถึงเกมนี้กันหน่อยน่าสนใจอย่างมากนะครับ ตรงที่ว่าทั้งซัปโปโรเนี่ยและวิเซลโกเบปีนี้ผลงานไม่ค่อยดีนะครับ อยู่ในครึ่งล่างของตารางซัปโปโรชนะโชนันเกมล่าสุดมาเนี่ยทำให้พวกเขาขยับขึ้นไปอันดับ 11 เลย มีอยู่ 28 แต้ม ผลงาน 5 เกมหลังสุดของซัปโปโรเนี่ยชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคเอาตัวรอดได้อยู่นะครับ ถ้าชนะวิเซลโกเบ เกมนี้ได้เนี่ยโอกาสที่ซัปโปโรจะรอดตกชั้นมีสูงมากๆเลยนะครับ เพราะว่าจะเป็นการตัดโกเบเลย โกเบตอนนี้เหลือเชื่อครับ อยู่อันดับสุดท้ายมีอยู่ 21 แต้มจาก 5 เกมหลังสุดเนี่ยไม่ชนะใครนะครับ แพ้รวดมา 4 เกมติดต่อกันและผลงานแย่มากสำหรับวิเซลโกเบในตอนนี้ ตัวเจ็บก็มีเพียบขณะที่ตัวที่ลงสนามเนี่ยพวกอายุเยอะก็เรียกได้ว่าไม่ทันกับฟุตบอลเจลีกแล้วนะครับ แต่สถิติอีกหนึ่งสถิติที่น่าสนใจก็คือซัปโปโรเนี่ย ช่วงหลังเจอวิเซลโกเบเนี่ยผลงานไม่ดีเลยครับคุณผู้ชมซัปโปโรเนี่ยแพ้โกเบมา 5 เกมติดต่อกันและ ถ้าเกิดชัยชนะของซัปโปโรครั้งล่าสุดต้องย้อนไปคือปี 2019 ปีนั้นเนี่ยชนะไปกลับ แต่หลังจากนั้นมาแพ้และเวลาเล่นในบ้านที่ซัปโปโรโดมเนี่ย ซัปโปโรเจอกับโกเบการันตีความมันคุณผู้ชม 3-4 4-3 อะไรบ้าง สกอร์ออกมาเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้นเกมเนี้ยคุณจะเห็นเกมรุกที่บุกสนุกแน่นอนนะครับ ผมว่าสุภโชคจะมีชื่ออยู่ใน squad ทีมต่อแน่นอน เพราะรายงานล่าสุดจากทางฝั่งญี่ปุ่นนะครับ มิเฮโลเปโตวิชเฮดโค้ชซัปโปโรเนี่ยเขาค่อนข้างโฟกัสกับเกมนี้มาก และเขารู้ว่าโกเบอยู่ในช่วงที่ย่ำแย่ โกเบเป็นทีมที่เกมรับแย่มากนะคุณผู้ชม พอๆกับทางฝั่งของซัปโปโรเลย แต่ประตูของโกเบมักจะบิวอัพบอลพลาด กองหลังก็พร้อมเสียประตู เพราะฉะนั้นเปโตวิชมองว่าจุดเนี้ยซัปโปโรจะชนะโกเบได้ ด้วยการจัดหนักเกมรุกแบบจัดเต็ม เพราะฉะนั้น squad ทีมของซัปโปโรในการเจอกับโกเบเนี่ยเขาจะใส่เกมรุกมาเยอะ เพราะฉะนั้นสุภโชคที่เพิ่งทำแอสซิสต์ได้ที่เพิ่งได้ประเดิมเจลีกก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่มีชื่อ มีชื่อลงเล่นแน่นอน แต่ถ้าถามว่าเป็นตัวจริงเลยไหม ผมคิดว่ายังไม่ใช่ จะยังคงเป็นตัวสำรองก่อนนะครับ แนวรุก 3 คนที่จะใช้ลงสนามเนี่ย ก็น่าจะเป็นทางฝั่งของ ชินโซโคโรกิ เรลตะโอกิ แล้วก็ทีซิโยชิโอกาชิวะ ไดกิซึงะเนี่ยทางฝั่งซ้ายขวาลูคัสใช่ไหม ตรงกลางเนี่ยน่าจะเป็นโคมาอิกับอาราโนะ แล้วก็แนวรับเนี่ยน่าใช้เป็นฮิโรกิ แล้วก็มีทางฝั่งของฟุกุ แล้วก็ชุนตะ ประตูก็ซูเกโนะประมาณนี้ ส่วนสุภโชครอโอกาสเหมือนเดิม ซึ่งถ้ามองว่าเกมเนี้ยซัปโปโรสามารถยิงนำโกเบได้ แล้วโกเบต้องเปิดเกมรุกใส่เนี่ย เปโตรวิชจะส่งสุภโชคไปปวดแน่นอนจะสลับกับโอกาชิวะแน่เพราะว่าโอ้โหถ้าคุณไปดูจริงๆอ่ะโกเบเขาเป็นทีมที่เกมรับยุ่ยมากเพราะฉะนั้นผมมองว่าถ้าสุภโชคได้โอกาสลงเล่นในครึ่งหลังอ่ะเจ้าตัวก็มีสิทธิ์ที่จะโชว์ฟอร์มดีได้เหมือนกันนะครับรอติดตามเลยส่วนทางฝั่งโกเบเกมนี้ก็จะนำทัพมาโดยซูเปอร์สตาร์ที่ผลงานช่วงหลังก็ไม่ดีสักคนนะครับทั้งอิเนสตาก็มีแค่ยูยะโอซาโกะที่ฝากความหวังไว้ได้โฮตารุยามากุจิโกตาคุซากาอิประมาณนี้ละกันสำหรับโกเบซึ่งถ้าวัดเรื่องของชื่อชั้นตัวผู้เล่นเนี่ยซัปโปโรสู้โกเบไม่ได้หรอกครับแต่ถ้าวัดเรื่องของคุณภาพในทีมนะตอนนี้ทีมเวิร์กต่างๆรวมไปถึงการวิ่งไล่เนี่ย ซัปโปโรสู้ได้เพราะถ้าใครสังเกตโกเบเนี่ยที่เขาผลงานไม่ดีในเจลีกเพราะอะไรไหมคุณผู้ชม เพราะว่าบอลเขาไม่ค่อยวิ่ง พอบอลไม่วิ่งในเจลีกเนี่ยเสร็จหมดทุกทีมที่เจอโกเบถ้าจากชัยชนะนะวิ่งใส่เข้าไปวิ่งให้เยอะที่สุดและซัปโปโรเขาก็ไปสไตล์นั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรุกจะมีการสลับสับเปลี่ยนแน่นอนอาจให้โอกาชิวะเอากิวิ่งให้เต็มที่และครึ่งหลังเปลี่ยนสุภโชคไทกะนากาชิมะลงมาวิ่งสู้ก็ได้รอติดตามนะครับน่าสนใจอย่างมากเกมนี้ลุ้นให้สุภโชคลงสนามผมว่าถ้าเกิดเขาได้ลงเล่นน่ะเขาก็จะสร้างความมั่นใจต่อเนื่องและการได้ไปดวลกับอิเนสตาโกโตคุซากาอิโฮตารุยามางูจิเนี่ยโอ้โหเป็นประสบการณ์ที่ล้ำค่าของสุภโชคแน่นอนนะครับก็รอติดตามคู่นี้จะแข่งขันกันในวันเสาร์นี้นะครับเที่ยงตรงเลยตามเวลาประเทศไทย แต่น่าเสียดายเกมระหว่างซัปโปโรกับทางฝั่งของวิเซลโกเบเนี่ย ไม่มีถ่ายทอดสดนะเพราะว่าผมจะบอกงี้ว่าลิขสิทธิ์ของวิเซลโกเบในเจลีกเนี่ยมันเป็นลิขสิทธิ์แยกออกไปจากเจลีกนะครับซึ่งสยามสปอร์ตไม่ได้ซื้อลิขสิทธิ์โกเบมาเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่นี้ไม่มีถ่ายทางสยามสปอร์ตนะครับคุณก็ต้องไปหาดูทางอื่นเอาก็น่าเสียดายแต่ก็เข้าใจนะครับว่าลิขสิทธิ์โกเบเนี่ยที่มันแยกต่างหากเนี่ยมูลค่าค่อนข้างสูงเพราะว่าเขามีนักเตะซูเปอร์สตาร์ค่อนข้างเยอะนะครับแต่ก็รอดูกันได้ก็ไปตามเชียร์สุภโชคกันก็หวังว่าเขาจะได้ลงเล่นต่อเนื่องและมีผลงานดีถ้าเกิดลงเล่นต่อได้ลงเล่นสักนาทีที่60เหมือนเดิมอ่ะ70แบบเงี้ยใช่ได้ลงเล่นสัก20นาทีลงไป สร้างสรรค์เกมรุกได้แอสซิสต์เพิ่ม เชื่อว่าโอกาสของสุภโชคในการขยับไปเป็นตัวจริงหลังจากเนี้ยก็เปิดกว้างมากขึ้นแล้วกันเพราะต้องยอมแล้วว่าคุณภาพนักเตะซัปโปโรในทีมเนี่ยไม่ห่างกันมากครับคุณผู้ชมถ้าเกิดใครเอาชนะใจเปโตรวิชได้คนนั้นก็จะมีสิทธิ์ลงเป็นตัวจริงรอติดตามนะครับน่าดูมากเชื่อว่าแฟนบอลชาวไทยก็ให้ความสนใจถ้าซัปโปโรชนะโกเบโอกาสรอดสูงมากและจะทำให้เขาเนี่ยขยับไปเลขตัวเดียวได้เลยนะครับก็รอดูน่าจะ ปีนี้ซัปโปโรถ้าเกิดเจอทีมท้ายตารางด้วยกันเนี่ยผลงานดีนะครับสามารถเอาชนะได้ตลอดเช่นเดียวกับวิเซลโกเบโอ้โหสนุกสุดมันจริงๆอ่ะอย่าลืมให้กำลังใจสุภโชคสารชาติกันนะครับรวมถึงให้กำลังใจพี่เจชนาทิพย์คาวาซากิฟอนตาเล่เดี๋ยวก็จะมีคลิปแยกในเกมที่ฟอนตาเล่ลุ้นแชมป์ต่อเจอกับเกียวโตซังงะให้กำลังใจเจ้าอินชาวัตวิรชาติกันรวมถึงเจ้ายะสิทธิโชคพาโสครับติดตามกัน การที่ได้เห็นนักเตะเจลีกนักเตะไทยลงเล่นในเจลีกทุกสัปดาห์ในวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยมีความสุขนะครับเหมือนว่านักเตะไทยของเราเนี่ยจะพัฒนาและยกระดับตัวเองไปอีกขั้นก็หวังว่าน้องเช็คจะได้ลงนะครับคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงในคลิปนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยคิดว่าน้องเช็คจะได้ลงหรือเปล่าส่วนตัวผมเชื่อว่าได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องนะไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไม่มีชื่อเพราะว่าการฝึกซ้อมที่ผ่านมาเปโตรวิชก็ค่อนข้างพอใจในตัวของน้องเช็คสุภโชคสารชาติและตัวน้องเช็คเองก็มุ่งมั่นตั้งใจเต็มที่แล้วก็ซ้อมโอเคในระดับหนึ่งและพร้อมจะมีชื่อลงสนามในเกมนี้เลยนะครับ ลงไปก็รอดูอย่าลืมนะคลิปนี้เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันได้และที่สำคัญนะครับฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยขณะที่ทางฝั่งของเจลีกสัปดาห์นี้ทางเสียสปอร์ตเนี่ยมีถ่ายทอดสดเหมือนเดิมนะครับก็จะถ่ายทางฝั่งของฟอนตาเล่เจอเกียวโตซังงะ 5 โมงเย็นวันเสาร์แล้วก็มารินอสเจอโชนัน 5 โมงเย็นวันเสาร์เช่นเดียวกันแล้วก็วันอาทิตย์มีอีกหนึ่งคู่แต่ที่ไม่ได้ถ่ายโกเบเจอกับซัปโปโรเนี่ยเพราะมันติดเรื่องของลิขสิทธิ์ของโกเบที่มันเป็นลิขสิทธิ์แยกไม่ใช่ทางเจลีกอย่างเดียวสยามสปอร์ตก็เลยไม่ได้ถ่ายนะครับก็ติดตามกันได้คลิปนี้ไปก่อนนะครับฝากช่วยกันกด Subscribe กับ Channel ต้องซุยกันด้วยมุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันนะครับคลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ